เฮ้ย อืม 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 นาฬิกา อืม เริ่มชัดขึ้นเหรอ เฮ้ย สิบโมงสิบเอ็ด สิบโมงจุดสิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนี่ฟลา ความง่วง ใช่ ตัดภาพ ความง่วงเป็นสิ่งที่ทุกคนห้ามไม่ได้ใช่ไหมครับ ซึ่งมันมักจะเกิดขึ้นในห้องเรียนซะด้วยสิ อย่างที่เห็นคัตซีนในตอนเช้า ที่ผมได้ทำเอาไว้ นั่นก็คือตื่นสาย ก็เหมือนกับความง่วงนั่นแหละครับ ถ้าคุณตื่นสายแสดงว่าคุณง่วง เออ แล้วผมจะพูดทำไม ทุกคนห้ามไม่ได้ใช่ไหมครับ ความง่วงเนี่ย เพราะว่าถ้าทุกคนง่วงก็ โอ้ ทำอะไรอยู่นั่นน่ะ ข้าว อ๋อ อ่ะ ผมน่าจะรู้นะ ก็เสียงขนาดนั้นคงไม่ได้กินข้าวมั้ง อืม อืม อือหือ สุดยอดไปเลย นั่งกินข้าวอย่างสบายใจเฉิบในที่คนกำลังทำ YouTube อยู่ ถ้า ทุกคนเป็นความคิดเห็นยังไงกับวิธีที่ทำการหายง่วงได้เนี่ย ทุกคนก็บอกมาเลยนะครับ ใต้ล่างคอมเมนต์มีไว้บอก หรือว่าจะให้ผมทำคลิปแนวอะไรก็ บอกได้ อืม นะ ก็บอกมาได้เลย หรือจะให้ผมพากย์ตัวละครล่ะ อืม ก็น่าคิดอยู่นะ อืม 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 ผมว่านะ ถ้าคุณ อยากให้ผมทำอะไร ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมทำอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์มา อย่างเช่น ให้เล่นเกมต่อจาก ก่อนๆ อ่า ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ได้ ที่ไม่ใช่การเปิดหน้า ผมไม่เคยคิดจะเปิดหน้าใน YouTube ไม่ต้อง ถ้ามี ถ้าผมมีคำถาม คิว แอนด์ เอ ผมคงไม่ดังขนาดนั้นหรอกมั้ง อืม หรืออาจจะเป็นไปได้ ท่านผู้ชมถ้ามี ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามผมได้ ที่ไม่ใช่โจทย์เลข ที่มันแบบ พอแบบมาทำเป็น เอ่อ คำถามได้ ที่ไม่ใช่แบบ ที่สอง เอ้ย เอ้ย สองบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ หน้าต่าง ไม่ใช่อย่างเงี้ย ไม่ใช่อย่างเงี้ย สองบวกสองไม่ได้เท่ากับหน้าต่างนะ อันนี้มุก อันนี้มุก อืม อืม เอ้า อะไรเนี่ย อ๋อ ตะกี้ เฟซบุ๊ก ขึ้น ดังสนั่นเลย เย่เย่เย่ อืม อืม ผมจะพูดถึงเรื่องความง่วงใช่ไหม โอเค กลับมาเรื่องความง่วงต่อ ทุกคนก็เคยง่วงในห้องเรียนใช่ไหมครับ รวมถึงผมก็ด้วย ผมก็เคยง่วงในห้องเรียน ก็ไม่เคย ก็ไม่ ก็ไม่มีใครเคยไม่ง่วงในห้องเรียนบ้าง หรือว่า นอนพอ ปกติผมเป็นคนนอนประมาณสามทุ่มนะ ช่วงเคอร์ฟิวก็นอน น้อยลงน้อยลง ช่วงเคอร์ฟิวนอนประมาณห้าทุ่ม ผมคงไม่นอนตีห้าหรอกมั้ง นอนตีห้าคงไม่ได้นอนกันพอดี นอนตีห้าปุ๊บ อีกหนึ่งชั่วโมง หกโมง ทันที หกโมง พระเจ้าช่วยกล้วยทอด หกโมงไม่นะ ทุกคนเกลียดช่วงเวลาไหนมากที่สุด ผมเกลียดช่วงเวลาเรียน ออนไลน์ เพราะมันต้องทำนู่นทำนั่นทำนี่ เดี๋ยวเราพูดถึงความง่วง โอเค กลับย้อนกลับมาที่ความง่วง เชื่อมโยงเก่ง ผมนั้นเป็นคนที่ นอนพอแต่ก็ง่วงในเวลากลางวัน ทุกคนก็น่าจะเคยเป็น ถ้าใครเคยเป็นแบบหนักๆ แบบอยากยังไงก็ต้องนอนจริงๆอ่ะ มาคอมเมนต์ได้ว่า แบบช่วงอาการตอนนั้นเป็นยังไง ไม่ ไม่ ไม่เห็นยากเลย นี่การ ง่วง กะ เอ้ย ตะโกนมาทำไมเนี่ย มันยากนะ เวลาจะอดหลับอดนอนเนี่ย อืม โอเค โอเค กลับมาที่เรื่องเล่า ไม่ใช่เรื่องเล่า <laughs> ลืมบท อ๋อ ผมเป็นคนลืมบทง่าย เพราะว่า เออ บางทีผมนอกเรื่อง ใช่ บางทีผมนอกเรื่อง ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นอยู่แล้ว อ๋อ กลับมาที่เรื่องต่อ คือความง่วงเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยแบบรำคาญตัวเองมากๆ เหมือนกับ เหมือนกับร่างกายแบบ อืม กำลังเรียนอยู่ตามปกติ กลางวันก็ผ่านไป ตามปกติ แล้วอยู่ดีๆร่างกายมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ มันชัตดาวน์ตัวเองแบบยังไม่ได้ทันตั้งตัว แล้วร่างกายก็พยายามแบบ ลุกขึ้นกลับมาใหม่อ่ะ แบบชัตดาวน์แบบชัตดาวน์ไปเลยอ่ะ แบบนอนไปเลยอ่ะ ถ้าใครไม่ไหวก็ มันก็จะหลับไปเลย ก็จะมีเพื่อนผมคนหนึ่ง เอ่อ คงไม่ คงไม่ถือสาอะไรใช่ไหม ทิม ถ้าทิมดูอยู่ก็ คงไม่ถือสาอะไรใช่ไหม คือตอนนั้นน่ะ เราสองคนเนี่ยกำลังนั่งกันอยู่ แล้วอยู่ดีๆอ่ะ มันเกิดสิ่งแปลกประหลาดนั่นก็คือร่างกายชัตดาวน์ตัวเอง มันไม่ได้แปลกประหลาดอะไรหรอก ก็แค่ความง่วงนั่นเอง คือแบบมันง่วงมากอ่ะ มีเรามีแบบ โต๊ะอยู่สามคน ข้างหน้าคือโฟโต้ ถ้าโฟโต้ดูอยู่ก็ง่าย อยากกลับมาโรงเรียนเดิมไหม คือเพื่อนผมย้ายออกไปโรงเรียนแล้วอ่ะ โอเค แล้วเราสามคนเนี่ยนั่งกันแบบ เออ ซอมบี้ คิดสภาพสิ ซอมบี้ใส่ชุดนักเรียนกำลังเดินขึ้นอาคารเรียนน่ะ เออเออ แล้วคือแบบ อืม มันจะดูแบบ นานี้ คือตอนกลางวันก็เรียนก็เล่นกันตามปกติอะ แต่พอมาเรียนปุ๊บง่วงทันที มีใครเคยเป็นบ้าง ไม่ได้กินอาหารเช้ามา แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปวดท้อง พอกินอาหารกลางวันเข้าไป แล้วก็ ง่วง เพื่อนผมน่าจะเป็น บ้านผมไม่ค่อย โรงเรียนผมไม่รู้เป็นอะไร ไม่ค่อยชอบกินอาหารเช้า ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังกินอยู่ แล้วก็อัดคลิปไปด้วย อืม อืม อร่อย ก็รู้นะว่ามุกมันเก่าแล้วอะ แต่ก็ยังเอามาเล่น <laughs> มุกโชเล่ อืม แต่มุกมันก็ยังมีคนเอามาเล่นเรื่อยๆนี่ ก็นะ มุกมันตลกเนี่ย ผมว่านะ กลับมาที่เรื่องการง่วงเหมือนเดิม อืม ผมคิดว่านะ การง่วงมันเป็นเรื่องไม่ผิดปกติ เอ้ย ไม่ปกติ เอ้ย การความง่วงเป็นเรื่องปกติ สำหรับคนที่ นอนบ่อยๆ และความง่วงเป็นเรื่องปกติถ้า คุณนั้น แอบหลับในห้องเรียนบ่อยๆ ซึ่งผมไม่ทำวิธีแอบหลับในห้องเรียนหรอกนะ ผมจะทำวิธีแก้ง่วงในห้องเรียนให้เอง วิธีที่หนึ่ง วิธี วิธีที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่ง คือการ นั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย คือประมาณว่าอันเนี้ยวิธีเนี้ยใช้ได้ผล คือการคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย โดยเฉพาะความคิดที่บอกว่าเรานอนพอแล้ว ถึงเวลาเรียนแล้ว มันก็อาจจะทำให้สมองคุณนั้นทำงานได้ผิดปกติ เอ้ย ไม่ผิดปกติดิ มันก็ทำให้สมองคุณนั้นน่าจะทำงานได้ดีขึ้น แล้วคุณนั้นจะน่าจะหายง่วงได้ประมาณนิดนึงอะ ได้นิดนึง หรือว่าถ้าคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยมันก็ทำให้สมองเราเนี่ยไม่ ไม่ทำการชัตดาวน์ตัวเองอะนะ คือเหมือนกับว่าเรายังทำงานอยู่อะ หรือไม่เราก็แบบ คือผมเป็นคนที่แบบ ครั้งหนึ่งอะผมถ่ายคลิปเกมที่ชื่อว่าอะไรนะลืม เออ ลืมชื่อเกม คือตอนนั้นอะผมเนี่ยถ่ายคลิปมาได้แล้วแหละ แต่อยู่ดีๆอะผมทำสิ่งที่ไม่ควรจะทำ นั่นก็คือการลบคลิป ผมลบคลิปออกไปแบบหน้าตาเฉย แล้วคือผมก็มารู้อีกทีว่าแบบผมลบคลิปไปแล้วแบบ ไม่ เหมือนสมองชัตดาวน์ตัวเอง แต่แบบผมกลับมาแต่ผมก็ย้อนกลับเวลาไปไม่ทันแล้วอะ โอเค วิธีที่สอง วาดรูป วิธีนี้อาจจะต้องแอบๆหน่อยนะ เพราะว่าถ้าได้เจอ ถ้าโดนอาจารย์จับได้ก็ say goodbye say goodbye ของพวกนั้นได้เลย แล้วคุณจะง่วงแล้วก็หลับ แล้วก็โดนอาจารย์อาจับได้อีกรอบ หรืออาจจะโดนไม่โดนจับได้แต่โดนหักคะแนนเอง อืม มีวิธีไหนอื่นอีกนะ อ๋อ วิธี นั้นก็คือการคุยกับตัวเองในสมอง คุยว่าแบบ อืม อย่าง อย่านอนหลับ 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 วิธีที่สี่ เฮ้ย หรือห้า เออ วิธีที่สี่นั่นแหละ วิธีที่สี่ การหยิกตัวเอง ถึงแม้มันจะเป็นวิธีการที่ดูโง่ๆหน่อย แต่ก็แบบมันก็ช่วยได้ประมาณนึงอะนะ คือทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองแบบรู้สึกเจ็บอะ ที่ไม่ใช่การเอาอะไรมาทิ่มตาหรือว่าอะไรที่แบบแหลมคมอย่างดินสอกดหรือว่ามีดนะ หรือคัตเตอร์ก็ตาม คงไม่มีใครโง่ค่ะ คง คงไม่มีใครทำขนาดนั้นหรอกมั้ง หรือมี ไม่อาจจะมีหรอก คือการที่เราหยิกตัวเองเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกเจ็บ แล้วมันก็ไปที่โซนประสาทสมองให้เราแบบรู้สึกว่าเราต้องตื่นตูม เราต้องตื่นตูม หรือว่าวิธีที่ห้า อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายมากที่สุดแล้วต้องพึ่งดวง วิธีขอครูเข้าห้องน้ำ วิธีนี้อาจจะเป็นวิธีที่แบบ easy easy แต่คุณรู้ไหมถ้าครูเนี่ยไม่ไม่ให้เข้าห้องน้ำคุณก็ต้องทนกับความง่วงของคุณ เพราะว่าคุณต้องขอครูเข้าห้องน้ำ แล้วคุณก็ไปล้างหน้า พอล้างหน้าคุณก็จะตื่นตูม และคุณก็สามารถกลับมาเรียนได้ตามปกติ แต่อย่าลืมเช็ดหน้าด้วยล่ะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบซอมบี้ที่เพิ่งขึ้นมาจากน้ำอะ ประมาณนั้น อ่ะ โอ้พระเจ้า ถ้ามันเป็นสภาพของซอมบี้ขึ้นมาบนน้ำมันจะเป็นยังไงเนี่ย คือแบบอยู่ดีๆล้างหน้า แล้วบางคนอาจจะทำเกินไปอย่างเช่น ล้างทั้งตัว คงไม่มีใครทำหรอกมั้ง easy มากมากเลยวิธีนี้ อืม ผมน่าจะลองทำดูนะ แต่ผมไม่ค่อยขอครูเข้าห้องน้ำสิ เพราะผมไม่ค่อยปวดฉี่ หรืออะไรก็ตามที่ต้องเข้าห้องน้ำ เพราะอะไรน่ะเหรอ ผมได้ทำการลืมบทอีกแล้ว อีกแล้ว หลังจากพักไปตั้งนาน ผมว่าผมตัดคลิปได้ กินข้าวอยู่ด้วย และผมก็ต้องกินข้าวไม่ให้เกิดเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ หรือว่าอยากให้ผมทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ฮึม ก็น่าคิดอยู่นะ ผม ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้ว อืม ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้ว ก็เออ เออ เอออ้อ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันยังไม่ถึง โอเคยังไม่ลา ยังไม่ลา เพราะมันยังไม่มีตัวลาขึ้นยังไงล่ะ อืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วบ๊ายบาย